สวัสดีครับผม คนชนบทหากินหมานครับพี่น้อง มื้อนี้พาออกไม้แล้วครับผม <laughs> เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้เปลี่ยนแนวนะครับผม กะพามาตกปลาสลิดครับพี่น้อง กะหมายที่ว่าสวยครับมีโตแต่ว่าบ่รู้ว่าสิกินบ่นะครับผมกะมาอ้อยไว้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมายครับ นี่นะครับพี่น้อง หมายปลาสลิดครับ กะสำหรับพี่น้องที่หลายๆคนนะครับ เพื่อนนักตกปลาหลายๆท่านที่ยังบ่เคยตกปลาสลิดนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่ามันมีปลาสลิดอยู่หรือว่ามันมีตัวนะครับ สังเกตนะครับแอ่งน้ำน้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพวก ผักจอกแหนประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกเลยคือลองนั่งฟังเงียบๆเบิ่งครับสิมีเสียง สลิดเขาจะจิบแหนครับจับจับจับเสียงปากเบาๆหรอกครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งนะครับมีเสียงจิบน้ำนะครับสอง ให้ถือล่ำมาด้วยนะครับลำละเอียดนี่นะครับ กำแล้วก็วาน นะครับจาก 2-3 กำ แล้วก็แป๊บหนึ่งนั่งสังเกตการนะครับ มันจะมีโตขึ้นมาจิบล่ำครับพี่น้องขึ้นปากแบบเห็นปากมุบบับมุบบับนะแต่ว่ามีโตนะครับ นี่ครับนี่ผมจะตกตรงนี้ครับ เห็นสังเกตบ่ครับมีรอยล่ำพอผมว่านนะมีโตขึ้นแล้วครับ ผมว่านล่ำไปแล้วประมาณ3 กรัมครับเริ่มขึ้นแล้วนี่ครับผมถือล่ำมานำ นะครับ เดี๋ยวไปประกอบเบ็ดกันครับพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> อาวุธผมคือ ชิงหลิวครับ270นะครับ มาเบิ่งชุดใส่นะเดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนครับ อ้าวมาดูอุปกรณ์นะครับ นี่เลยครับเห็นบ่ล่ะกล่องซูมบ่ กล่องบ่ซูม ใช้ทุ่นตกกุ้งตัวเล็กๆนะครับมี stopper ไว้ล็อกทุ่นนะครับ ส่วนลูกหมุนเบอร์เล็กครับ สีไส้บ่ไส้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นสายยาวตรงมาเลยก็ได้นะครับ ตะขอเบ็ด <laughs> เล็กนิดเดียวเห็นบ่น้อเนาะ อิชมะเบอร์1นะครับ ผมใส่ของฟูดูฮุกนะครับพี่น้อง ผมใส่ฟูดูฮุกนะครับ อิชิมะเบอร์1กล่องซูมบ่ล่ะบ่ซูมอีกแล้ว นี่ครับ อิชิมะเบอร์1นะครับ สายหนา8 ปอนด์นะครับ เฮ้ย ผมใช้นี่สายลัก8 ปอนด์นะครับสายหนาต่อจากลูกหมุนมานี่6 ปอนด์นะครับพี่น้อง กับประมาณนี้ครับสายหนาประมาณคืบหนึ่งเหยื่อที่ใช้วันนี้ เป็น เหยื่อมันวัวนะครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะครับประมาณ เท่าเม็ดข้าวสารนี่ครับอ่ะมาลองดูผลงานครับสิมีตัวบ่มื้อนี้นะครับสิได้ตัวบ่ แต้มแรกครับผม เห็นบ่ล่ะ <laughs> ครับผมพี่น้อง <laughs> นี่ครับตัวสุดท้ายแล้วครับ ถือว่าแต้ม งามนะครับปลาสลิดไม้นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องครับผลครับโอ้ มันเกือบฝ่ามือครับ เวลามันก็น้อยครับถือว่ามาเช็คหมายแล้วกันครับพี่น้องครับ เรื่องงาน5 โมงก็จะเตรียมตัวได้ไหมครับตอนนี้ก็6 โมงนิดๆครับเริ่มมืดแล้วครับอ่ะมึงผลงานครับพี่น้อง ถ้ามีเวลามาตกบนมือกันน่าจะโอเคอยู่ครับนี่ก็แค่มาถือว่ามาเช็คหมายช่องเรื่องงานนะครับ สลิดกับ1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็ปลาหมอ ป่วนไข่แต้มหนึ่งครับ <laughs> แต่ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวมือหลัง นี่ครับหมายเดี๋ยวมือหลังมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมก็ ปลากันยังขึ้นอยู่ครับขึ้นจุบจับจุบจับอยู่ เดี๋ยวมือหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเห็ดคลิปมีเวลาเห็ดคลิป แต่เครื่องมือก็คงจะดีครับพี่น้อง <laughs> ครับผมเหมือนเวลาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอ ทริปตกปลาสลิดนี่ครับก็ขอจบซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับผม <laughs> ขอจบซ้ำนี้ครับ เวลามันหน่อยครับเลิกงานมากก็ค่ำแล้วนะครับมืดแล้วครับอาทิตย์ตกดินแล้วครับ หมายนี้ก็บ่ไกลมองเห็นงานครับพี่น้องนี่ก็เป็นเขตฟาร์มแล้วครับผมอย่างมากไกลๆนิดเดียว <laughs> กะถ้า ชื่นชอบนะครับทำมาคลิปนะครับคลิปในการตกสลิดนะครับผมเฮ็ดไว้ประมาณจักเป็นปีแล้วมั้งครับไปไล่เบิ่งคลิปเก่าๆผมได้นะครับ คลิปตกสลิดนะครับผมไม่ได้ตกโดนแล้วนะครับก็ถือว่ามารื้อฟื้นวิชาเก่าๆนะครับก็พอมีตัวอยู่ครับพี่น้อง ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมของช่องคนชนบท หากินหมานนำครับพี่น้องผม <laughs> โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ